หลักดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในสัมปรายะ พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ สัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะ สัทธาสัมปทาเป็นอย่างไร พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ นี้เรียกว่า สัทธาสัมปทา พยัคฆปัชชะ ศีลสัมปทาเป็นอย่างไร พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐาน นี้เรียกว่าศีลสัมปทา พยัคฆปัชชะ จาคะสัมปทาเป็นอย่างไร พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่า จาคะสัมปทา พยัคฆปัชชะ ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไร พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ